ต่อไปนะฮะเนื่องในปีมหามงคลนี้นะครับจังหวัดพิจิตรจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับ ที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนายสุทธิพงษ์โอวาสิทธิ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพิจิตรนำพสกนิกรชาวพิจิตรประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ภายในงานมีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมสวดมนต์ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยยิ่งยืนนาน
สำหรับจังหวัดพิจิตรนะครับก็ได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดพิจิตรกำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ครับทุกวันที่ 28 ของเดือนตลอดทั้งปี 2567 นะครับ